สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเด้อสบายดีกันยามแลงทุกคนพบกับน้องลี่อยู่เวียงจันทน์เนาะมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะน้องลี่เองเมื่อวานนี้ได้มาเวียงจันทน์พร้อมกับเอื้อยเนาะทุกคนแล้วก็เลยว่า อ่า มาถ่ายคลิปให้ พี เอฟ ซี เบิ่งเนาะก็คือถ้าเห็นอยู่มุมนี้ละแม่นอยู่เวียงจันทน์โลดทุกคน ก็คือน้องลี่มาสุดนี้ก็มีจุดประสงค์อยู่สองอย่างเนาะทุกคนเนาะอย่างแรกอะมากับแม่น้องปานแม่น้องปานเพิ่นบ่สบาย พาแม่น้องปานเพิ่นไปโรงพยาบาลเนาะทุกคนเนาะอย่างที่สองก็คือน้องลี่มาทำตามความฝันที่อยากเฮ็ดว่าซั่นๆเนาะทุกคนเนาะนั่นก็คือมื้อนี้ทุกคนน้องลี่ได้ไปซื้อโทรศัพท์บ่แม่นโทรศัพท์เนาะ iPad iPad ให้พ่อทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นหน้าตา iPad ที่น้องลี่ซื้อให้พ่อเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็น iPad มือสองเนาะทุกคนเนาะจากฝั่งไทยเนาะส่งตรงจากประเทศไทยก็นี่นะทุกคนเนาะ iPad มือสองของไทยที่น้องลี่สั่งมาเนาะกะราคาถ้าอยู่ไทยกะบ่แน่ใจว่าจะแพงป่านนี้บ่เนาะทุกคนเนาะก็คือราคาที่ที่น้องลี่ซื้อก็คือสามล้านกีบเนาะทุกคนเนาะสามล้านกีบเป็นเงินบาทกะจะประมาณเท่าใดมันอยู่ น่าจะประมาณ สี่พัน กว่าบาทบ่เนาะทุกคน เดี๋ยวน้องลี่คิดไล่เบิ่งก็เด้อ น่าจะประมาณ สี่พัน กว่าบาทนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ พี พี เอฟ ซี ไล่ให้น้องลี่น้องลี่ได้เพราะว่าน้องลี่อันบ่มีจักคิดเลขนะ เนาะซอกบ่เห็นยังบ่ลึงมือเทื่อตัวนี้นะแล้วก็เลยว่าบ่ฮู้ว่ามันอยู่มุมใดของ เครื่องเนาะ พี เอฟ ซี คูณให้น้องลี่เด้อทุกคนเด้อเลทหกห้าศูนย์เนาะว่าเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่น้องลี่ซื้อนี่ก็ถือว่าแพงเติบเนาะทุกคนเนาะสำหรับน้องลี่เอง ถือว่าแพงเนาะอันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของน้องลี่ที่น้องลี่ซื้อให้พ่อทุกคน อันนี้เป็นน้องลี่ซื้อให้พ่อเนาะเป็นเงินของน้องลี่เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะรายได้กะมาจากการเฮ็ด YouTube การตั้งอกตั้งใจของน้องลี่นี่แหละเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เป็น อาการที่ พี พี เอฟ ซี เบิ่งคลิปของน้องลี่แล้วก็ให้กำลังใจบ่กดข้ามโฆษณาให้น้องลี่เนาะน้องลี่ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ อันนี้จะเป็น iPad iPad mini สามเนาะทุกคนเนาะความจำกะประมาณหกสิบสี่กิกเนาะหกสิบสี่ จี บี ทุกคนมันจะมีอันนี้จะเป็นรุ่นมินิเนาะรุ่นใหญ่ก็มีรุ่นใหญ่ฮะน้องลี่คิดว่ามันพกพาค่อนข้างยากเนาะทุกคนเนาะอันนี้นี่ถ้าเฮาสิเอาไปนำก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะมันอาจจะเป็นเครื่องที่แบบบหรูหราสำหรับหลายคนแต่มันมีความสิว่าจังใด มันมีมันมันสำคัญต่อน้องลี่ว่าซั่นๆเนาะทุกคนเนาะน้องลี่กะถ้าถามว่าอยากซื้อแนวแพงให้พ่อบ่น้องลี่อยากซื้อตัวที่มันค่อนข้างดีให้เนาะอันนี้มันกะน้องพ่อของน้องลี่เป็นคนที่แบบ เพิ่นบ่ค่อยลิ้นโซเชียลนะทุกคนแล้วมาอยู่มือหนึ่งพอหันได้ลิ้นของหลานนะน้องลี่ก็สังเกตมาได้เกือบ สี่ห้า เดือนละพ่อกะ ลิ้นแล้วมันเป้ตัวนั้นนะพ่อก็อยากลิ้นแบบอยากเบิ่งข่าวนู่นนั่นนี่สินะเนาะลาตัวนั้นหันเฮ็ดตกแล้วมันแตกเนาะทุกคนเนาะ นี่โทรศัพท์ของมันอยู่นี่แหละ แล้ววันนี้ มันตัวนั้นแตกแล้วพ่อก็มาเบิ่งของแม่ที่มันเสียงมันแบบ ลำโพงมันแตกคนเว้าเบิ่งข่าวเบิ่งนู่นนี่นั่นก็แทบบ่ฟังบ่ออกเลยว่าเขาจะเว้าอย่างนั้นนะทุกคนแล้วน้องลี่ก็เลยว่าตัดสินใจซื้อให้พ่อซะอันนี้ก็จะเป็นรายรับจาก YouTube ของน้องลี่เดือนนี้นะทุกคนเนาะถึงแบบมันสิบ่หลายแต่น้องลี่ก็ ซื้อให้ด้วยความ จริงใจ ซื้อให้ด้วยความจริงใจว่าซั่นอันก่อนที่บ่ซื้อโทรศัพท์ให้หั้นนะก่อนที่ซื้อ iPad ให้ก็คือพ่อน้องลี่เป็นคนที่แบบขี้ลืม ถ้าซื้อตัวแพงให้อยากซื้อตัวแพงให้อยู่แต่พ่อน้องลี่เป็นคนขี้ลืมทุกคนถ้าหากไปซุ่มแซวน้ำมูคู่อยู่นอกก็คือแบบ ลืมแล้วก็ทิมเลยสินะเพราะว่าน้องลี่ทดสอบจากการเอาโทรศัพท์มือถือที่แบบบีบบีบนะทุกคนให้พ่อแล้วพ่อก็แบบเฮ็ดเสียหลายหน่วยแห่งสินะทุกคนและทีนี้น้องลี่ก็เลยบ่กล้าซื้อตัวแพงให้และอีกอย่างก็คือซื้อตัวใหญ่ให้พ่อจึงเบิ่งแต่อยู่ในเฮือนเนาะพ่อเอาไปนอกบ่ได้สินะเนาะทุกคนอันนี้ก็เลยว่าเฮ็ดให้น้องลี่ซื้อ iPad ให้เนาะ อ่าถ้าสิซื้อตัวที่แบบมันดีๆกะหนึ่งมาย่านมันตกสองมาย่านมันเสียสามมาย่านพ่อทับ เพราะพ่อน้องลี่เป็นคนใจร้อนน้องลี่ก็เลยว่าซื้อตัวที่พอเหมาะพอควรแล้วก็กำลังน้องลี่ไหวเท่านี้เพราะว่าช่วงนี้น้องลี่ยังมีรายจ่ายหลายต้องใช้แม่แด้ต้องซื้อโทรศัพท์แด้แล้วก็ใช้ในการโต้ยอดไปถ่ายคลิปอยู่บ่อนอื่นอีกสินะเนาะทุกคนเนาะสาเหตุที่น้องลี่ยืมแม่ก็คือน้องลี่มีรายจ่ายส่วนตัวเนาะทุกคนเนาะน้องลี่ก็เลยว่าต้องได้ใช้แม่อีกสินะทุกคนเนาะ ก่อนที่น้องลี่จะมีทุกมือนี้ได้โอ้เดี๋ยวน้องลี่ลืมแจ้งราคาเนาะอันนี้ราคาสามล้านกีบทุกคนเนาะสามล้านกีบนี่อันนี้จะเป็นเครื่องศูนย์ไทยเด้อทุกคนเด้อเนาะอันนี้จะเป็นเครื่องศูนย์ไทยเพิ่นฮับแล้วมันบ่แม่นมือนึงน้องลี่ลืมแจ้งเนาะโอ้ยว่าเว้าวกไปวนมาน้องลี่ลืมแจ้งทุกคนอันนี้จะเป็นเครื่องมือสองส่งตรงจากทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะก็คือเขาเจ้าเอา แบบเขาเจ้าใส่บ่อยากบ่อยากใช้ตัวนี้แล้ว หรือว่ามีจำเป็นแนวอื่นเขาจะเอาไปเทิร์นเอาหรือว่าเอาไปขายสินะเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่า อ่าเพิ่นส่งมาขายอยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องลี่สั่งเอาทุกคนเนาะ สั่งให้ฮ้านเขาจะเอามาให้เป็นศูนย์ไทยเนาะน้องลี่ก็เซ็กเครื่องเซ็กอย่างเรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือน้องลี่คิดว่ามันสภาพดีเลยทุกคนตอนนี้นะสภาพโดยรวมนี่ก็คือแบบดีเลยเนาะบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องลิ้นเรื่องอย่างเรื่องโลดเรื่องอหย่างบ่มีปัญหาการโทรการ ใส่ซิมสัญญาณทุกอย่างก็คือโอเคเลยสำหรับน้องลี่นะทุกคนเนาะราคา สี่พัน บาท เอ้ย สี่พัน บาท ราคา สาม ล้านกีบนี่ก็จะได้ อ่าเคสเนาะจะได้เคสนำทุกคนแล้วก็จะได้ใส่ซากหัวซากอันนึงเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ พี เอฟ ซี คิดว่าโอเคบ่ราคานี้เนาะถูกหรือแพงคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้ทุกคนอ่ารุ่นอื่นที่แบบถูกกว่านี้ก็มีแต่ตัวนั้นมันจะเป็นความจำมันน้อยเนาะทุกคนเนาะแต่ความจำที่แบบหลายเด็กอะสีแพงขึ้นมาหน่อยนึงเนาะถ้าถามว่าเป็นอย่างน้องลี่คือซื้อให้แม่ได้แม่น้องลี่ฮันเป็นคนบ่ค่อยขี้ลืมปานใดซื้อโทรศัพท์ให้ซุมื้อนี้แม่น้องลี่ก็ซื้ออ่ากะใช้โทรศัพท์อยู่เนาะเนาะทุกคนเนาะกะถ้าตัวนั้นเป้กะอาจะได้ วางแผนใหม่เนาะทุกคนเนาะก่อนสิน้องลี่สิซื้ออีหยังแต่ละอย่างนี่น้องลี่กะ ทบทวนหลายอย่างเติบทุกคนว่าเออเดือนนี้เราต้องใส่จ่ายอีหยังวางแผนไปใส่ได้แล้วสินะเนาะกับการโตยอดเฮาเอ็ดให้มันล้านน่ะจักนางวะยักเข้าวะ มาไหมมันสิเข้า เดือนหน้าเฮาสิโตยอดในการไปถ่ายคลิปอยู่ใส่อหย่างน้องลี่ก็วางแผนอยู่เด้อทุกคนเด้อเนาะก็ต้องก่อนอื่นเบิดละแม่นต้องขอขอบคุณขอขอบใจ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบละกะแต่มาแต่ต้นจนจบแต่ต้นจนมาฮอดตอนนี้เนาะละกะขอขอบคุณที่คอย support ทั้งเบื้องหน้าและกะเบื้องหลังเนาะน้องลี่บอกเลยว่าทุกเทื่อที่น้องลี่มีเรื่องเอียงหรือว่ามีเรื่องราวดีๆในชีวิตหรือว่าต้องไปที่ใดหรือเฮ็ดเอียงสำเร็จน้องลี่สัญญากับตัวเองเลยว่าน้องลี่ต้องมา อัดคลิปบอก พี พี เอฟ ซี เพราะว่าน้องลี่คิดว่า พี พี เอฟ ซี ที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้หรือติดตามหรือเคยเบิ่งคลิปน้องลี่มา พี พี เอฟ ซี คือส่วนหนึ่งของชีวิตน้องลี่ถ้าหากบ่มี เอฟ ซี ที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือน้องลี่บ่สามารถไปนู่นนั่นนี่บ่สามารถเลี้ยงกุมตัวเองได้ ถึงตอนนี้บ่สามารถซื้อ iPad บ่สามารถซื้อโทรศัพท์บ่สามารถซื้อ iPad ให้พ่อแม่ได้บ่สามารถซื้อโทรศัพท์ให้แม่ได้บ่สามารถซื้อโทรศัพท์ให้ตัวเองได้โดยที่บ่ต้องขอพ่อขอแม่แล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้น้องลี่ต้องขอขอบคุณหลายๆก็คือรายได้ส่วนนี้ก็คือมาจาก พี เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปเลยเพราะว่าตอนนี้น้องลี่เฮ็ดเวียกหลักๆก็คือ YouTube ถ้าเป็นงานเสริมไปก็จะเป็นอ่าพวกขายของออนไลน์แล้วก็นู่นนั่นนี่อีกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็อ่าถ้ามี พี พี เอฟ ซี น้องลี่ก็บ่สามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระพ่อแม่แบ่งเบาภาระคนรอบข้างได้สินะทุกคนซึ่งคนรอบข้างที่แบบเป็นอ้ายเอื้อยน้องที่บางเทื่อเพิ่นบ่ท่วงบ่ทันทางก็สามารถจับจ่ายช่วยเหลือณจุดบกพร่องน้อยๆได้ถึงมันสิบ่หลายแต่ก็สามารถเฮ็ดได้ในอายุส่ำนี้สินะเนาะทุกคนเนาะแล้วก็น้องลี่คิดว่าน้องลี่เป็นคนที่แบบโชคดีที่มีคนแบบฮักแล้วก็เอ็นดูหลายสินะทุกคนเนาะเอ๊ะถ่ายคลิปอยู่มีคนมาจอบเบิ่ง <laughs> ถ่ายคลิปอยู่มีคนมาจอบเบิ่งทุกคนน้องลี่คิดว่าน้องลี่เป็นคนที่แบบโชคดีที่มีคนฮักเอ็นดูหลายเนาะเพราะว่าถ้าน้องลี่บ่มี YouTube บ่ฮู้น้องลี่บ่เห็นอนาคตตัวเองเลยว่าสิไปในมุมใดทุกคนเพราะว่าน้องลี่ใหญ่มาในช่วงที่แบบเศรษฐกิจแบบนี้สินะทุกคนน้องลี่ค่อนข้างที่แบบดีใจหลายที่น้องลี่เลือกตัดสินใจเฮ็ด YouTube ในมือนั้นเพราะว่าซุมื้อนี้ถ้าน้องลี่อ่าไปเฮ็ดเวียกอันอื่นน้องลี่ก็คือซีบ่สามารถแบบหาเงินได้ซ้ำ YouTube อีกแล้วทุกคนเพราะว่า YouTube มันจ่ายให้น้องลี่เป็นเงินต่างประเทศเด้แล้วทีนี้เอาเงินต่างประเทศมาแลกเป็นเงินกีบมันก็ค่อนข้างได้หลายนะตอนนี้เนาะทุกคนเนาะถึงมันจะได้หลายแต่ก็ซื้อของแพงคือเก่านะทุกคนแต่ก็ยังดีกว่าได้เงินน้อยแล้วต้องมาซื้อของแพงแม่นบ่ล่ะเนาะทุกคนเนาะก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี อีกเทื่อนึงที่แบบติดตามน้องลี่เด้อน้องลี่ต้องขอขอบคุณจากใจอีหลีเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ขอขอบใจพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องคนรอบข้างทุกๆคนที่ช่วยเหลือน้องลี่เนาะถ้าหากพ่อน้องลี่โบบอกน้องลี่ในมื้อนั้นน้องลี่ก็คือสิบ่ตัดสินใจเฮ็ด YouTube ในมื้อนี้เพราะว่าช่วงที่น้องลี่อ่าจะตัดสินใจเฮ็ด YouTube ก็คือน้องลี่เฮ็ดเวียกหลายอย่างทุกคนก็คือแบบเป็นคนหาเงินมาตั้งแต่น้อยนั่นแหละนะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องลี่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ทุกคนน้องลี่เป็นคนที่แบบมีพยาธิส่วนตัวขนาดเนาะน้องลี่เป็นคนเจ็บตามคอกระดูกน้องลี่ก็เลยว่าเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ต้องใช้สมองเนาะน้องลี่ขายของออนไลน์นะตอนนั้นแล้วก็ขายเลขทุกคนแล้วก็มาเริ่มเฮ็ด YouTube และทีนี้มันเมื่อยหลายน้องลี่ก็เลยปรึกษาพ่อแม่ว่าเฮาสิเลือกตัวใดดีเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบกำลังจะจบม.ปลายเนาะพ่อก็ว่าเลือกอันใดอันหนึ่ง ถ้าเฮ็ดแล้วต้องเฮ็ดให้มันแบบ สิว่าแนวใดเฮ็ดแล้วต้องเฮ็ดแท้ๆสินะทุกคนบ่ต้องเฮ็ดอีหยังหลายอย่างพร้อมกันเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่เต็มที่ว่าแนวนี้ทุกคนพอน้องลีบอกว่าแนวนี้น้องลีก็เลยตัดสินใจทิ่มเลยขายของออนไลน์กับขายเลขน้องลีลงทุนกับการ อ่าเฮ็ดคลิปอย่างเดียวเลยเนาะและทุกเทื่อที่น้องลี่บ่ได้ถ่ายคลิปทุกคนน้องลี่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบบ่มีค่าอีหยังที่แบบนอนนอนตื่นมาแล้วต้องเคลียร์แต่โทรศัพท์สินะน้องลี่ก็เลยว่าแต่ละมื้อน้องลี่บ่ว่าสิเจ็บเป็นเห็นอุ่นน้องลี่ต้องแบบลุกมาถ่ายคลิปสินะอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกทุกคนสิสังเกตเห็นน้องลี่ได้เลยว่าน้องลี่สิแบบบ่ยะว่างการถ่ายคลิปเลยเนาะทุกคนเนาะถึงแบบ น้องลี่สิเมื่อยส่ำใดมันก็แบบ ใจมันบอกให้เฮ็ดเฮ็ดสินะเนาะทุกคนเนาะน้องลี่เป็นคนที่แบบฮักโหมเวียกหลายทุกคนฮักเวียกนั้นมันเป็นสิ่งที่น้องลี่มักสินะเนาะน้องลี่ฮักโหมเวียกหลายทุกคนจนบางเทื่อก็แบบท้อ ท้อที่แบบเป็นอย่างเขาต้อง เฮ็ดหนักขนาดนี้สินะเนาะทุกคนเนาะแต่พอเห็นผลตอบแทนมันเห็นคนรอบข้างเฮา มีชีวิตที่ดีขึ้นน้องลี่ก็โอเคที่สิแบบสิเฮ็ดสินะเนาะแล้วน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจเอื้อยน้องลี่หลายๆเนาะน้องรจนาลงสารที่แบบ อ่า support ทุกอย่างจุดเริ่มต้นก็คือมาจากเอื้อยน้องลี่เลยทุกคนเอื้อยก็คือน้องรจนาเจ้าของซองน้องรจนาลงสารเนาะแต่ว่าเอื้อยช่วงนี้เพิ่นมีเวียกหลาย พี พี เอฟ ซี ติดตามซองนั้นก็อาจจะบ่ค่อยได้เห็นคลิปเนาะ ต้องขอขอบใจเอื้อยหลายๆที่แบบ support ทุกอย่างมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะมาแต่ต้นจนจบอีกอะมาแต่ต้นจนมาฮอดปัจจุบันเนาะก็คือทุกอย่างเอื้อยเฮ็ดให้เบิดเลยเนาะถ้าบ่มีเอื้อยน้องลี่ก็บ่สามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้นะจนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะทุกคนเนาะน้องลี่ขอฝากไว้ในท้ายคลิปนี้ ถ้าหากผู้ใดที่อยากเฮ็ด YouTube เนาะน้องลี่ต้องขอบอกเลยว่าต้องเอาความที่แบบอดทนมาหลาย เนาะบ่แม่นว่าอยากลองถ้าลองก็คือลองได้ถ้าบ่ได้หวังผลจากมันเนาะถ้าหวังผลจากมันก็คือต้อง อาศัยความอดทนสูงเพราะว่ามันผู้ติดตามคนคนหนึ่งนะบ่ได้มาง่ายๆนะทุกคนเนาะต้องอาศัยความอดทนและก็สม่ำเสมอ อดทนอย่างเดียวบ่ได้ต้องสม่ำเสมอเพราะว่าน้องลี่ทดสอบมาแล้วทุกคนถ้าหากเอาเฮ็ดอะไรสม่ำเสมอ ทุกมื้อ เวลาเก่าสิว่าได้ได ทุกมื้อทุก เวลาเก่าที่เราเคยลงเนาะแล้วมันสิช่วยเราเองทุกคนอาศัยความสม่ำเสมอแล้วก็ความอดทนเนาะ แล้วมันฮักสิมีมือของเรา เนาะถ้าผู้ใดอยากลงมือเฮ็ดตอนนี้ก็เฮ็ดได้เลยเนาะบ่ต้องสนคำเว้าของคนเนาะ ลาถ้าผู้ใดที่เป็นคนลาวเบิ่งคลิปนี้ถ้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยเด้อเนาะเพราะว่าซุมื้อนี้เฮา สิอาศัยอย่างอื่นมันก็ค่อนข้างยากละ โดยเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาเนาะ YouTube คือทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเลยแหละเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มาอวด iPad ใหม่ที่น้องลี่ซื้อด้วยน้ำเหือน้ำแหงของน้องลี่ได้มาจากการ เอฟ ซี สนับสนุนในการเบิ่งคลิปเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามินยู บ๊ายบาย
บ๊ายบาย